สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับ กับผมไอทออโต้นะครับผมวันนี้ก็มีรถกระบะนะครับ4ประตูยกสูงนะฮะแบรนด์ Isuzu มานำเสนอนะครับผมคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับรุ่น 2.5Z นะครับปี 2015 คันนี้นะครับผมเปิดขายอยู่ในราคาไม่แรง นะครับผมก็ต้องบอกว่าคันนี้เป็นตัว Z นะครับก็ไม่ถึงกับตัวท็อปสุดนะครับจะเป็นตัวกลางๆนั่นเองนะครับราคาก็กลางๆเช่นเดียวกันนะครับผมตัวรถนะครับก็รับประกันโครงสร้างนะฮะไม่เคยมีประวัติของการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนั่นเองสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์โทรนะครับ 0894807362 ผมไอทออโต้ยินดีให้บริการเบอร์โทร add ไลน์ได้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าอยากเข้ามาดูรถตัวจริงเนี่ยมาทดลองขับกันได้นะครับบริษัทธออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่ สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพนะครับร้านเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะฮะอยู่ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์เลยนะครับผม กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับโลโก้ Isuzu อยู่ตรงกลางนะครับผม ส่วนชุดโคมไฟหน้าเนี่ยเป็นของเดิมโรงงานเลยนะครับคู่หน้าเดิมนะครับผมไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์รูปแก้วนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวอยู่ในโครมเดียวกันนะครับด้านล่างก็เป็นไฟ daytime ให้นะครับตกแต่งขอบโครเมียมนะครับ สีขาวมุกนะครับสีขาวมุกคันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านนะติดฟิล์มให้ใหม่รอบตัวรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบถ้วน เหลี่ยมสันตัวรถก็คมชัดนะครับรถสวยๆไม่เคยกลับสีเครื่องยนต์เดิมไม่เคยทำนะครับไม่มีประวัติของการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำอันนี้ของเราการันตีนะครับผม สำหรับตัวล้อและยางเนี่ยคันนี้จะได้เป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานขอบ 17 นะ ก็จะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับสำหรับตัวนี้รุ่นนี้นะครับ standard โรงงานเลยนะครับผมส่วนยางคันนี้เนี่ยของผมได้เป็นยาง Bridgestone นะครับยาง Bridgestone นะฮะรหัสยางเนี่ยอยู่ที่ 265/65 R17 นะครับดอกยางก็ยังร่องลึกๆพร้อมใช้งานเลยนะฮะโครงสร้างซุ้มล้อหน้านะครับทั้งสองฝั่งนะครับผมเหมือนกันนะ โครงสร้างเดิมรอยซีลเดิมนะครับก็ยังได้โช้คเดิมโรงงานอยู่นะครับรอยมาร์ครอยแต้มสีโรงงานก็ยังชัดเจนนะครับเม็ดโอเม็ดอาร์สวยคมนะครับ บันไดทางขึ้นสองฝั่งมีให้ครบถ้วนมือเปิดโครเมียมกุญแจได้เป็นรีโมทนะครับเป็นตัวดอกไข่นั่นเองนะครับส่วนโครงสร้างเสาบี นะครับของเดิมโรงงานนะน็อตประตูนะครับไม่มีรอยถอดหรือว่ารอยแกะของหัวน็อต นะครับน็อตเดิมภายในโทนสีดำเกียร์ออโต้นะครับได้เป็นเบาะผ้านะครับ standard โรงงาน ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับผมใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตร 2,500 ซีซีนะครับผม ส่วนด้านหลังนะฝาท้ายเดิมนะครับกันชนมีให้พร้อมเรียบร้อยสภาพสมบูรณ์นะฝาโปร่งท้ายมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับส่วนไฟท้ายเป็นแบบ LED 2 เส้นนะสำหรับไฟเบรกแล้วก็ไฟ หรี่นะครับผมแล้วก็ส่วนไฟเลี้ยวกับไฟถอยเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว ไฟเขาเรียกว่าอะไรไฟหลอดไส้ธรรมดานะครับแล้วก็มีตกแต่ง นะครับขอบโครเมียมก็เป็นชุดแต่งไปนะครับผมด้านหลังก็มีไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่3 liner เดิมนะครับผมสภาพก็มีร่องรอยการใช้งานนะครับหรือรอยบรรทุกมาบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่มีรอยแตกนะครับผมส่วนโครงสร้างด้านหลังก็ของเดิมนะครับ รอยเชื่อมเดิมรอยซีลเดิมนะครับฝาท้ายกระบะนะครับไม่มีคราบ ขี้สนิมนะฮะไม่มีคราบขี้สนิมนะครับก็สภาพเดิมๆแบบนี้เลย นะครับมีรอยบรรทุกมาบ้างเล็กน้อยนะครับสำหรับคันนี้ใครที่สนใจนะครับสำหรับ Isuzu D-max Hilander 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ 2.5Z นะปี 2015 คันนี้ผมขายอยู่ที่ 525,000 บาทนะครับลูกค้าฟังไม่ผิดนะ 525,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าได้ Isuzu 4 ประตูยกสูง และได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะฮะน็อตประตูฝั่งคนขับ ไม่มีแกะนะครับผมสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบถ้วนนะเดี๋ยวมาดูด้านในกัน ผมสตาร์ทเครื่องเลยนะครับประตูเดิมนะครับแผงประตูก็ของเดิมนะกระจกเป็นออโต้หมดแล้วมีระบบ central lock กระจกมองข้างนะครับปรับไฟฟ้านะครับแอร์แบ็กคู่หน้า นะครับพวงมาลัยธรรมดานะครับเป็นพวงมาลัยหนังนะครับสภาพพวงมาลัยก็สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย ไมล์ 72,744 โลนะครับคันนี้คอนโซลด้านหน้าเป็นโทนสีดำตัวเครื่องเล่นยังเป็นวิทยุธรรมดาอยู่นะครับส่วนแอร์ได้เป็นแอนะล็อกปรับมือ4ระดับนะเกียร์ออโต้นะครับผม เบาะผ้าเดิมโรงงานนะฮะสีดำนะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะไม่ยับไม่ฉีกขาดนะครับสภาพเดิมๆ standard โรงงานแบบนี้เลย นะครับห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนะครับห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนะครับแบบนี้ นะฮะเม็ดองเม็ดอาร์ตนะครับกระดูกงูเดิมนะครับ เม็ดอาร์ตกระดูกงูเดิมนะครับทั้ง4มุมประตูนะครับสวยคมนะครับเหมือนเดิมนะครับไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับฝ้าเดิมหลังคาเดิมนะครับสภาพเนียนๆแบบนี้เลย นะฮะใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 0894807362 นะครับอยากเข้ามาดูรถบริษัทธออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่ สุวินทวงศ์มินบุรีกรุงเทพนะครับร้านเปิดทุกวันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน ในส่วนของตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะได้เป็นเครื่อง 2.5 ลิตรนะครับ 2,500 ซีซี เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ DID VGS Turbo นะสำหรับ 2.5 Turbo คันนี้นะครับ ฝาครอบสีดำตัดกับสีทองสวยๆนะครับ ตัวเครื่องยนต์ 2,500 เนี่ยก็ขึ้นชื่อนะครับในเรื่องของการประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็พละกำลังของตัวรถเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับ ห้องเครื่องเดิมไม่เคยแต่งนะครับ ไม่เคยผ่านะ สายพงสายพานเนี่ย เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ดูได้เลยนะครับ ตัว โลโก้นะครับ หรือว่าตัวตาปั๊มก็ยังชัดเจนคมสวยแบบนี้ นะครับเครื่องเดิมไม่มีผ่าน็อตนะครับ ยังมีรอย mark สีรอย QC นะครับผมแล้วก็ภายในเครื่องก็แห้งนะครับ ผมไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มรั่วซึม โครงสร้างหลักนะครับคานด้านในเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมแท้ศูนย์นะคานซ้ายขวาของเดิมแผ่นเพจหมุดเดิมนะครับ รอย mark สีหัวน็อตแผ่นเพจยังอยู่ครบ เพจไม่มีรอยชำรุดนะครับ แก้มซ้ายขวาคานหน้านะครับของเดิมนะครับ สีไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ ในส่วนของตัวโครงสร้างหลักภายในนะครับ ระบบเบรกเป็น ABS เรียบร้อยนะดิสหน้าดัมหลังนะครับผมสำหรับรุ่นนี้ ใครที่สนใจนะครับ หรือว่ากำลังตามหารถกระบะเกียร์ออโต้นะครับผมคันนี้ 525,000 บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9,500 9,600 ประมาณนี้นะครับ ผ่อนยาวสุดได้ 7 ปีนะ ใครที่สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยสำหรับ Isuzu D-max Hilander 4 ประตูคันนี้นะครับ รุ่น 2.5Z ปี 2015 525,000 บาทเท่านั้นนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ